อย่ามีอะไรถล่มลงมานะเว้ย สมุดอะไรวะเนี่ยบ่งบอกยุคสมัยแน่นอนโอเค เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยดูยายแมงมุมซะก่อนอย่าเจอเงาใครนะเว้ยเฮ้ยเหมือนมีเสียงอะไรมาจากข้างบนอีกแล้ว เนี่ยดูดิทุกคนผุขนาดนี้พญานาคเฮ้ย มันลื้อดีๆนี่มันเนี่ยอะไรรถจนทั้งหมดเลยเซเลบี้ทุกคนสวบลงไปนี่ซวยเลยนะถูกปิดตายไว้ครับ ขออนุญาตนะ ทุกคนเข้าไปดูให้ผมหน่อยนะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ผม มาอยู่ สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ต้องบอกกันว่าเป็น สถานที่ที่มีเรื่องราวหลอนๆนะครับของ เรื่องของสถานที่เองนะครับก็เคยมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทนะครับทุกคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับภายในสถานที่แห่งนี้เป็นคนงานทุกคนต้องบอกกันว่านะครับ ที่นี่เป็นอู่ซ่อมรถนะครับ ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถที่เป็นคล้ายๆกลาดนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ต่างจังหวัดผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับมีการต่อสู้แล้วก็มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับภายในอู่ซ่อมรถแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นคนงานกับคนงานด้วยกันนะครับทะเลาะวิวาทอันนี้คือเป็นจากที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับการมาครั้งนี้นะทุกคนต้องบอกก่อนว่า สถานที่หลอนมากนะครับ สถานที่จะอยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นจะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับสำหรับการมาสำรวจในครั้งนี้คือเราจะมาดูนะครับข้าวของนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ภายในสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นของยุค 90 นะครับที่เราจะมาดูกันว่ามีไหมนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้คือปิดร้างไปนานมากๆแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะทุกคนเนี่ยเป็นห้องน้ำหมดเลยนะครับ ผมจะให้ดู เนี่ยเป็นห้องน้ำล็อกๆนะครับ เหมือนกับเอาไว้ให้แขกหรือว่าคนงานเนี่ยเอาไว้ นั่งเพื่อที่จะ ขับถ่ายกันนะฮะเนี่ยฮะ ก็คือ มีอยู่ประมาณ4ห้องนะครับเนี่ยที่เห็นมาแล้วนี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับของคนงานนั่นเอง โคตรหลอนเลยว่ะเอาจริงๆนะ อันนี้คือมาสำรวจยุค 90 นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับเรา จะไม่พูดถึงเรื่องของ ดวงวิญญาณนะครับหรือว่าผี อะไรก็แล้วแต่นะครับสัมภเวสีนะครับยังไงผมขออนุญาตมาสำรวจนะครับแต่ตอนนี้ผมเจอ อะไรก็ไม่รู้กระดิกได้ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย <laughs> อะไรอยู่วะเนี่ยกระดิกเอง เฮ้ย ใช้สลิงหรือเปล่าเนี่ย กระดิกเองเฉย เอาเฮ้ยกระดิกไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย เนี่ยทุกคนข้างล่างเนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ยฮะจะเป็นอะไหล่รถยนต์ทั้งหมดเลยเห็นไหม นี่ฮะ เป็นอะไหล่รถหมดเลยเว้ย เนี่ยฮะ ยังไม่หยุดกระดิกเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย <laughs> คือกระดิกเองนะฮะดูดิ เป็นไปได้ว่าอาจจะนะครับตึกเนี่ยอาจจะมีการสั่นสะเทือนนะทุกคนก็เลยทำให้ตรงนี้กระดิกนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องอะไร ตอนนี้ผมเจออะไรวะเนี่ย ฟิล์มเหรอ ฟิล์มโคตรเยอะเลยทุกคนแป๊บนึงนะ ขอใส่ถุงมือก่อน เอาถุงมือมาด้วยเว้ยแป๊บนึง วันนี้เรามาสำรวจยุค 90 นะครับต้องขอ อนุญาตดวงวิญญาณทุกดวงนะครับที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะผมมาดีนะครับแล้วก็ขออนุญาตเข้าสำรวจนะครับพื้นที่อันนี้เป็นเหมือนสมุดโน้ตอะไรของสนุปปี้ว่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบ ไม่มีรูปอยู่ข้างในแล้วทุกคนนะฮะ นี่คือบ่งบอกยุคสมัยแน่นอนครับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นปีอะไรนะครับผมบอกเลยว่าเป็นยุค 90 แน่นอนครับเนื่องจากยังมีเป็น หนังสือใส่ฟิล์มอยู่นะทุกคน นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ขอดูนิดนึง ไม่แน่ใจ นะครับ เดินกันสำรวจเข้าไปครับตอนนี้นะฮะเจอแผ่นนะครับเป็นของ Panasonic นะฮะอันนี้บ่งบอกยุคสมัยแน่นอนอันนี้เป็นแผ่น CD ครับทุกคน หรือ DVD นะฮะอาจจะอยู่ในช่วงยุค 2000 นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น เรียกว่ามีความทรงจำนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะทุกคนครับดูข้างในสิทุกคน โคตรหลอนเลย หลอนมากอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ยตอนนี้ทุกอย่างเนี่ย ถูกวางไว้ที่พื้นเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนแล้วก็จะมีพวกแนว CD นะฮะ มีวางอยู่เต็มไปหมดแล้วนี่อะไรวะเนี่ย ป๊อปอายเว้ยกระป๋อง ดูดิ โอลิฟนะครับแล้วก็ป๊อปอายครับนี่เป็นกระป๋องอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะเป็นกระป๋องไอติมก็ไม่แน่ใจนะครับเพดเดิลป๊อปสมัยก่อนปะวะ <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะคืออันนี้ไม่ทันนะฮะแต่ตอนนี้เราเจอเทปแล้วทุกคนนะครับนี่ฮะ เทปใครวะ สิริพรอำไพนะครับ นี่ฮะเป็นเทปคุณสิริพรอำไพนะครับผมเห็นไหม โหตอนนี้ขี้ดินมันขึ้นเต็มไปหมดแล้วทุกคนนะครับ เราเจออะไรทำปืนอะไรเล็กสักหน่อยสักเล็กน้อยนะครับ <coughs> อุ้ยนี่ไงไอ้ที่มันเป็นเครื่องยิงทุกคนเห็นปะ เป็นเครื่องยิงอ่ะ โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจว่ะ นี่ฮะ เหมือนเป็นยุคสมัยเหมือนกันนะ อย่ามีใครนะ อย่ามีใครนะ ห้องน้ำนี่โคตรหลอนเลยเดี๋ยวเราเดินลึกกันเข้าไปข้างในดีกว่าครับทุกคนอันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้ออะไรขอดูนิดนึง พญานาคทุกคน โอ้โห เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อพญานาคครับทุกคนนะฮะปีพศอะไรวะไม่แน่ใจตอนนี้มีขายหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเจอหน้ากากเชฟโรเลตแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ เอาล่ะทุกคนเราจะเดินเข้าไปบริเวณข้างในนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ขอเดินเลาะไปนิดนึงเฮ้ยมีเลว่ะทุกคน นี่มีถุงเลครับ โอ้โหปีอะไรวะ ขอดูนิดนึง เฮ้ยปี 2017 ครับทุกคนเพราะฉะนั้นสถานที่อย่างนี้ทิ้งร้างน่าจะ 2017 หรือเปล่าหรือไม่หรือว่ามี คนจรเข้ามากินขนมนะฮะหรือว่ามีคนที่เข้ามาสำรวจนะครับ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ นี่ฮะ โอ้โหอันนี้แตกแน่นอน โอเค เข้าไป เราจะลึกกันเข้าไปข้างในนะครับทุกคนนะฮะ วันนี้ เข้าไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละ วันนี้เราขออนุญาตมาสำรวจนะครับ อย่าเจอเงาใครนะเว้ย อย่านะ พี่คนงานนะครับที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ผมต้องขออนุญาตนะ เดินไปพร้อมๆกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูของที่พี่เขาใช้กันด้วยนะครับว่าพี่เขาใช้อะไรนะครับ ในสถานที่แห่งนี้บ้างนะครับทุกคน เฮ้ยผมเหมือนเจอ อันเนี้ย อันนี้รันมาเปล่าวะ ช่วยดูหน่อยทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ฮะ อ๋อเล่นโรสเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีตัวโอครับทุกคน นะฮะแต่มันเปื่อยจนแบบมันไม่มีรูปแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับแต่ เนี่ยเหมือนออเรนโรสเลยทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยฮะ โอ้โหนี่เป็นซากอารยธรรมที่ต้องบ่งบอกของยุคสมัยแน่นอนนะฮะ อันนี้การ์ตูนนะครับออเรนโรสแน่นอนนะครับโอ้โหฝุ่นเยอะชิบเป่งเลยทุกคนดูดิ โอ้โห นี่อะไรวะ นี่เป็นแฟ้มนะครับ แฟ้มอะไรบางอย่างนะครับ แล้วเรามีเจอซองขนมปีโป้งปีโป้นะ เดี๋ยวนะอันนี้อะไรวะขอดูหน่อย โหย สมุดอะไรวะเนี่ย ทุกคน เหมือนสมุดโน้ตครับเดี๋ยวขอดูหน้าปกนิดนึง โหยหน้าปกเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เราดูไม่ชัดนะฮะว่าเป็นใครหรือยังไงกันแน่นะครับทุกคนนะฮะ ไม่เป็นไร ข้ามเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนมีคนจ้อง เหมือนผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองลงมาจากชั้นบนครับ คือห้องเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนเนี่ยมีแยกซ้ายแยกขวามีเสียงลม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนขึ้นชั้นบนเราไปสำรวจห้องน้ำกันก่อนนะ นี่ก็เป็นทางเข้าห้องน้ำอีกทางนะครับ นี่ทุกคน นี่ฮะ เป็นห้องน้ำปะวะ ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย เดี๋ยว โอเค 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 เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง ผมเห็นอะไรแวบๆตรงนี้ครับทุกคน แมว แมวหรือตัวอะไรวะ เฮ้ย แมว แมวแน่เลย ขนลุกเลย นี่เป็นน่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องอะไรสักอย่างครับทุกคน นะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ไหวครับทุกคนผมเข้าไปแล้วผมกลัวไอ้ตรงนี้มันหล่นลงมานะครับเป็นฝ้านะครับทุกคน เนี่ยมันหล่นลงมาทุกคนเห็นไหมเศษกระเบื้องเนี่ยหล่นมาเต็มไปหมดเลยอะ ดูดิทุกคน เห็นป่ะ โอเค ขออนุญาตนะครับ เราออกไปจากจุดนี้ดีกว่า โอเค เรากลับมาชุดเดิมแล้วนะครับกับด้านในนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะเรา มาดูจุดนี้นิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นใต้ขื่อบันไดนะครับทุกคน เสียงอะไรว่าลมวูว้าววูว้าว ใต้ขื่อบันไดมีอะไรครับช่วยดูให้หน่อย หุย เฮ้ยด้านหลังทุกคน ด้านหลัง อุ้ยโอ้โหทุกคน สาธุเลยนะครับ เนี่ยทุกคน DUA ทุกคน ขออนุญาต ทำไมเขาวางจัดห้องแบบนี้เอาตียูเอไปไว้ด้านหลังอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทุกคนคืออะไรวะ ทุกคนครับดูความเก่าก่อนนะฮะทุกคนนี่คือเป็นอารยธรรมโบราณนะครับไม่มีการเข้ามาเลยนะทุกคน นี่ฮะไฟท้ายยังไม่เอากันออกกันไปอ่ะคิดดูดิ โหนี่ฮะใยแมงมุมทุกคนดู ใยแมงมุมซะก่อน ผมพัง นี่ผมเดินผ่านผมพังบ้านใยแมงมุมไปเลยนะ โอ้โหเฮ้ย นี่ฮะ เสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กทุกคน ข้างในมีกระป๋องสปอนเซอร์ครับ รุ่นไหนวะ อยากดูกันป่ะ แต่ตียูเอียะอยู่ข้างหลังตู้อะทุกคน คืออะไรอะ ทำไมเขาไว้ข้างหลังครับนี่อะไรอะอันนี้สกอตเทปนะครับเฮ้ยผมเจอนี่ว่ะทุกคน ไวๆว่ะ แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วว่ะ มีคนจรเข้ามาแน่เลย ผมว่ามีคนจรแน่เลยว่ะ โอ้ย เอาละทุกคน อย่างน้อยนะครับเรามาเราก็ขออนุญาต นะฮะ ทุกคนครับ ขออนุญาตนะ ขอดูหน่อยครับ นี่ฮะทุกคน โอ้โหสปอนเซอร์ครับ original นะฮะ หมดอายุวันไหนวะ ไทยพรีเมียมนะทุกคน โอ้โหเฮ้ย ไม่รู้ปีหมดอายุวันไหนครับ นี่ฮะ ผมไม่อยากรื้อออกมาครับเพราะว่าเนื่องจาก มันฟุ้งนะฮะเดี๋ยวถ้ารื้อออกมาแล้วมันจะฟุ้งนะครับนี่ฮะ ฝุ่นเคลอะบอกเลย โอ้โหไม่มีแบบใครมาจับเลยนะฮะ นี่เรียกว่าร้างจริงๆ นะครับ หุยมีลมวูบๆไปทุกคน อย่าเพิ่งมีเสียงเฮ้ยเหมือนมีเสียงอะไรมาจากข้างบนอีกแล้ว เหมือนมีเสียงมาจากข้างบนว่ะ นี่อะไรขอดูก่อนนะครับ ซองขนมครับจังอะไรเนี่ยจังโซ่เหรอ จังโดจังโก้เว้ย เมล็ด ทานตะวันจังโก้ครับทุกคน นะฮะนี่เป็นกระป๋องสเปรย์ไว้ทำรถ โหยซูเปอร์สปอร์ตทุกคน ถุงซูเปอร์สปอร์ตยังอยู่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะเป็นถุงเวอร์ชั่นเก่า นะครับ นี่อะไรวะ ไม่แน่ใจ เฮ้ยลมวูบไปจากข้างบนทุกคน ไปไหม นี่ฮะ มีแรงดันมาจากข้างบนครับ ไปดูกัน เฮ้ย อ๋อ ได้ทุกคน ไป เนี่ยทุกคน โอ้ย โอ้โหเนี่ยคือเหมือนของคนจีนเลยทุกคนข้างบนเห็นไหม รู้ว่าเหมือนของคนจีนเลยอะ ไปขึ้นไปสำรวจกันโหทุกคนดูสองข้างฝั่งโอ้โหเฮ้ยดูลม ผมขึ้นมาแล้วลมอย่างเงี้ยทุกคน คือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงลมครับ ตั้งนานก็ไม่มีเสียงลมนะมันมีเสียงลมมาตอนนี้วะ โคตรหลอนเลย สร้างอะไรจะทำเต็มไปหมดเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โหเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยทุกคนผมเจอนี่ว่ะ เฮ้ยปีเก่าแน่เลยอะทุกคนดูดิ นี่ เฮ้ยผมเจอนี่ว่ะ โอวัลตินกล่องแบบนี้คืออะไรกัน คืออะไร โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ สักครู่ ขอดูปีผลิตนิดนึงครับอันนี้เป็นกล่องโอวัลตินเลยนะเว้ยดูดิ เวอร์ชันไหนวะเนี่ย ปี1997ทุกคน กล่องโอวัลตินปี1997ครับอันนี้เป็นยุค90แน่นอนครับผม complete แล้วทุกโอ้โหลม เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมจับปุ๊บลมมาวูบเลยอะแล้วนี่มีถุงซองขนมด้วยทุกคน ฮานามิครับ ฮานามิปีอะไรขอดูนิดนึง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาแล้วครับทุกคน ปี31นะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นสีทามิยาเปล่าวะไม่ใช่สีโปสเตอร์นะฮะเป็นสีโปสเตอร์ โอ้ย เฮ้ยผมเจอแก้วทุกคนอันนี้อะไรวะ คอมแบท เสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักเต็มไปหมดเลยวะ ขอดูนิดนึงครับ นี่ฮะมีโค้กตรงนี้นะฮะทุกคน นี่เป็นแก้วอะไรอะ Slurpee ทุกคน เฮ้ยแก้ว Slurpee มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ โคตรโหดเลยดูดิ แป๊บนึงผมขอล้างฝุ่นนิดนึง ทุกคนเคยเห็นกันไหมฮะแก้ว Slurpee เป็นแก้วแบบจริงจังเลยอะ เฮ้ย โอ้ยทุกคน มีเสียงจิ้งหรีดนะครับกับเสียงผมนี่แหละ แก้วเซิร์ฟ Slurpee ครับทุกคน คืออะไรก่อนครับอันนี้เวอร์ชั่นไหนพศอะไรครับ ดูฮะ เวอร์ชั่นไหนพศอะไรครับช่วยกันดูนิดนึง แก้ว Slurpee นะฮะ ผมไม่ขอเอากลับนะครับไม่รู้เป็นของพี่ผู้ตายหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ เอาไว้งี้แหละผมว่าห้องนี้ห้องนอนคนตายแน่เลยว่ะ ทุกคนนะครับยังมีกระเป๋าเนี่ยดูดิทุกคน โอ้โห ยังไงกัน ตอนนี้ผมมาลุยเดี่ยวนะฮะ ทุกคน มาลุยเดี่ยวนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าด้านในมีข้าวของเครื่องใช้อะไรที่เกี่ยวกับยุค 90 บ้างนะครับทุกคน เนี่ยผมเจอแก้วเต็มไปหมดเลยอะดูดิ แก้วอะไรวะ คือฝุ่นเคอะเอาง่ายๆ ฝุ่นเคอะ โอ้โหเฮ้ย แก้วอะไรวะเนี่ย โหยมันลื้อดีๆนี่มันเนี่ยบอกเลยแต่ผมไม่ได้เอาแมสมาว่ะเพื่อนๆต้องขออภัยนะฮะ ไม่ได้เอาแมสมาสะเพร่ามากนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องล้างจมูกอย่างแรงเลยนะครับทุกคน หุยนี่เราเจออะไรนี่ร่องรอย อะไรวะ ตรานกแก้ว เฮ้ย นี่มันไอ้นี่นี่หว่า หมากฝรั่งตานกแก้วทุกคน โอ้โหเฮ้ย เรามาเจอหมากฝรั่งตานกแก้วครับโอ้โหฝุ่นเยอะชิบเป่งไง <coughs> โอ้ย หมากฝรั่งตานกแก้วครับโอ้โห มาเป็นลังอ่ะ นี่คือยุค 90 แท้จริงเลยครับทุกคน นะครับ <coughs> เอาล่ะ เดินลึกกันเข้าไปข้างในครับทุกคน ไปด้วยกันนี่แหละ ลมพัดวูบๆนะฮะตอนนี้ มีใครอยู่ไหมครับ ทุกคน ไม่มีใคร ไม่มีเสียงอะไรครับ พี่อย่ามานั่งอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับอย่ามานั่งอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยไอเสียงอันเนี้ยก็กึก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 เนี่ยทุกคนดังกึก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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลมแรงว่ะพอทักปุ๊บลมมาเลยอะ ยังไงกันวะเนี่ย นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับทุกคน เราไม่รู้ว่าห้องพี่คนที่เสียชีวิตเนี่ยห้องไหนนะ ตอนนี้ผมเดินมามั่วเลยครับไม่มีรอยเท้าคนเดินใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนดู นะครับ อันนี้เรียวๆกันเลยครับทุกคน หลอดไฟยอดฮิตครับหลอดไฟเป็นทรงกลมนะฮะนี่ฮะ ทุกคนดูนะ นี่คือห้องนะครับนี่ห้องเขาตีแยกกันมานะฮะทุกคน เขาทะเลาะวิวาทกันตรงไหนแล้วเสียชีวิตผมไม่ทราบเลยนะ นี่ฮะ นี่เป็นลูกกรงแบบจีนเลยทุกคน เอาละครับทุกคนเมื่อกี้นะครับเครื่องฮีทนะฮะทุกคนผมเปลี่ยนแบตนะครับกล้องไปแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะครับ เมื่อกี้อยู่ห้องนี้ปุ๊บนะฮะเสียงมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยเสียง ไป เสียงอะไรวะ ไปดูห้องนี้โอ้โหคือห้องซอยย่อยยิบย่อยเต็มไปหมดเลยอะ ทุกคนแล้วอันนี้เป็นพื้นไม้ครับ เนี่ยฮะเป็นพื้นไม้หมดเลยแล้วทุกคนนะดูนะฮะอันนี้ส่องผมลงไปเนี่ยชั้นล่างนะครับทุกคน ไม้มันจะทรุดลงไปปะวะ ไม่แน่ใจว่ะทุกคนดูดิ ผมไม่รู้จะทรุดลงไปป่ะนะนี่ฮะ โอ้ย เนี่ยดูดิทุกคนผุขนาดนี้ทุกคน มันเป็นห้องใต้หลังคาครับข้างบนเนี่ยแล้วข้างล่างนี่เป็นด้านล่างแล้วนะเห็นไหม เนี่ยผมส่องไฟเป็นด้านล่างเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเป็นด้านล่าง มันผุอะทุกคนผมกลัวเหยียบแล้วซวบลงไปนี่ซวยเลยนะ ซวยเลยนะครับ เรามาสำรวจยุค 90 นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาดูนะครับสิ่งที่เป็นความทรงจำนะครับกระป๋องอะไรวะเนี่ย อะไรแบรนด์เหรอ แบรนด์ปะ ใครเป็นคนดื่มนะครับ นะฮะเฮ้ย เฮ้ย ตกใจนะฮะไอเนี่ยมันปลิวนะทุกคนเห็นปะ มีอะไรไหมวะ เสียวๆหลังนะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึง โอ้โหนี่เป็นสมุด บัญชีนะฮะ กรุงธนาคารกรุงเทพนะเป็นเวอร์ชั่นเก่าทุกคนดูดิ เห็นป่ะเป็นปกใหญ่อะเวอร์ชั่นเก่าเลย นะครับ โอ้โหเฮ้ย ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องน้ำแห่งเนี้ยนะทุกคน นะครับ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยทุกคนนะครับ แล้วทุกครั้งที่ผมพูดนะไอ้นี่มันก็จะปลิวมาหานะฮะ เนี่ยคือเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ยจะ jump scare เรานะครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยจะ jump scare เราซึ่งคานข้างบนมันไม่อยู่ตัวแล้วมันอาจจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อนะทุกคน นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่ไว้เก็บ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งผมเห็นแล้วนะฮะยังมีรอยนิ้วมือซึ่งเป็นรอยที่ผมว่านานมากๆแล้วนะทุกคนนะครับนานมากๆแล้ว โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ ผมว่าห้องนี้ห้องแห่งความทรงจำแน่นอนครับซึ่งมีของเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยหาไม่ทั่วนะฮะทุกคนนะฮะ ขออีกสักนิดนึงนะฮะผมขอดูหน่อย คือทุกครั้งที่มาห้องนี้ลมวูบแบบวูบเลยอ่ะ กระป๋องอะไรวะ เฮ้ย เนี่ยเข้าห้องนี้ทีไรลมวูบทุกที เงาใครวะ เงาใคร <laughs> เริ่มหลอนนะฮะเริ่มหลอนเดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บหนึ่ง อย่ามีเสียงปึ้งปังอะไรนะครับอย่านะครับ อย่านะผมมาดีนะครับ อย่ามีเสียงปึ้งปังนะ อย่า jump scare เนี่ยผมเจอแก้ว Slurpee แต่เอาไว้เงี้ยแหละนะฮะ ผมต้องขอ อนุญาตพี่ที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ ขออนุญาตนะฮะเราลงกันแล้วนะครับทุกคน ลงไปด้วยกัน อย่ามีอะไรถล่มลงมานะเว้ย ผมเจอดินสออะไรสักอย่างว่ะ อะไรวะเนี่ย <coughs> เหมือนม้วนยาสูบ <laughs> ไม่เหมือนดินสอเลย นะครับ โอเค คือบันไดยังเป็นบันไดไม้อยู่เลยทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ บันไดไม้เว้ย แล้วยังไม่มีใครเอาอะไรไปเลยฮะยังอยู่ที่เดิมนะ โอ้โหแต่ฝุ่นเยอะชิบเป่งเลย <coughs> โอ้โหตกใจโอ้โหอันนี้จำสแกร์เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ใต้ขื่อนะครับทุกคน ใต้ขื่อบันได โอ้ย โอเคเลยอะ ค่อยๆไปกันครับ นี่ฮะทุกคนเห็นไหม ที่เราขึ้นไปสำรวจกันเมื่อกี้นะฮะห้องต่างๆนะครับนี่ฮะ โอเค ดิวเบอรี่นะครับ โหยนี่ใหญ่มุมเต็มหมดเลยทุกคนดูดิเห็นป่ะ โคตรโหดเลย โหย ถุงทาโร่เว้ย นี่ฮะถุงทาโร่ยังอยู่ เหมือนใหม่อ่ะทุกคนซันไบเวอร์ชันนี้คืออะไร เฮ้ย ซันไบไลท์คืออะไรวะ ทุกคนครับยังใหม่ไหม เวอร์ชันไหนอ่ะช่วยดูหน่อย นะครับ เราเจออีกห้องหนึ่งทุกคนซึ่งห้องนี้ ถูกปิดตายไว้ครับนะฮะ ห้องนี้ปะวะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะ ช่วยดูหน่อย ทุกคนเข้าไปดูให้ผมหน่อยนะ นี่ฮะ มันมีรูเล็กๆอันนี้เขาปิดกั้นไว้นะฮะไม่รู้ว่า ทำไมนะทุกคนถ้าทุกคนเข้าไปดูแล้วมีมืออะไรจับมือผมนี่ ใช่เลยนะครับ ทุกคนดูให้ผมหน่อย มีอะไรไหม ผมว่าตรงนี้เป็นห้องเก็บของแน่นอนอะ ชัวร์เลยวะ มีอะไรไหม ผมอยากจะเข้าไปครับทุกคนมันมี เหมือนเป็นโปสเตอร์อยู่ข้างในด้วยอะเห็นปะ แต่เอาไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่ามันเข้าลำบากครับนี่ฮะ ประตูล็อกอยู่ตรงนี้ครับเข้าลำบากมากนะครับ โหย ตรงนี้เข้าไม่ได้แน่นอนครับมีกำแพงกั้นอยู่นะครับเนี่ยฮะ โอเค ไป ข้างล่างเนี่ยมีเหมือนเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับรวมถึงนิตยสารด้วยนะทุกคนนะฮะนี่ฮะเป็นนิตยสารต่างๆซึ่งตอนนี้โดนน้ำกรอบหมดแล้วนะฮะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยฮะ มีไฟท้ายรถนะฮะมีกระป๋องสีใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจเป็นกระป๋องกาวกระป๋องสีอะไรต่างๆนะครับก็ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่ฮะทุกคน อันนี้ตำนานแน่นอนครับทุกคนใครๆก็รู้จักนะครับนี่เป็น ที่เก็บซีดีทุกคนดูดิ นี่ฮะเหมือนเป็นที่เสียบซีดีดีวีดีนะฮะทุกคนเห็นไหม โหโคตรโคตรโหดเลยอะที่นี่คือตรงยุคตรงสมัยมากครับทุกคนนะครับ นี่ฮะสำหรับด้านในนะที่ผมเดินเข้าไปสำรวจให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วนี่ปืนอะไรวะเหมือนข้างบนป่ะโอ้โหปืนมิกกี้เมาส์ทุกคน โคตรโหดเลย รถใหญ่วิ่งไปวิ่งมาทุกคนเป็นรถบรรทุกนะฮะ ผมบอกก่อนว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ อันนี้เป็น สมุดหน้าเหลืองว่ะดูดิทุกคน อันนี้บ่งบอกยุคสมัยอีกอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะ โอเคเลยนะครับอันนี้เก้าอี้นั่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเยือนสถานที่แห่งนี้นะก็หวังว่าคนคง ได้เห็นนะฮะว่าภายในบ้านเรือนต่างๆเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีเรื่องราวของความทรงจำของสิ่งของต่างๆนะที่อยู่ภายในบริเวณบ้านนะครับเนี่ยฮะ แล้วทุกคนถ้าเราไปเปิดคลิปแล้วเจออะไรผิดปกตินะก็ช่วยทักกันมาด้วยนะครับสำหรับ ภายในสถานที่แห่งนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ มืดตื้อเลย ก็เรียกได้ว่านะครับขอให้ดวงวิญญาณพี่ๆทุกคนนะฮะที่เคยมีเรื่องราวกันอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ไปสู่สุคตินะครับทุกคนแล้วก็ ผมมาด้วยความ ไม่ลบหลู่นะครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะทุกคน ที่ยังดูมาถึงตอนนี้นะครับวันนี้นับถือจิตใจทุกคนมากครับบ๊ายบายไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ